อ่ะอ่ะก็สวัสดีครับผมอยู่กับผมใน ComFord นะฮะอ่าวันนี้ก็ หายหน้าหายตากันไปนานเลย เออหายหน้าหายตากันไปนานแล้วก็มาเจอกันอีกทีก็เนี่ย กิจกรรมฮาโลวีนละเออผมทำได้ประมาณหกวันแล้วมั้งคนอื่นอาจจะทำได้เจ็ด ได้ได้คอร์สแล้วแหละแต่ผมยังไม่ได้ไง เออแต่วันนี้จะมาผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรอะ ไอที่คุยกับไอตัวเนี้ยเมมอ่า memory of อะไรสักอย่างนะอ่ะ ผมจะลองนะลองไม่รู้ว่าคืออะไรแต่ผมหาของมาครบละ เอามาดูมาคุยกันปุ๊บ อ่า เนี่ยมันบอกต้องใช้ skeleton อ่าอันนี้น่าจะเป็นตัวแมวต้อง กลับไปอยู่สถานะไข่แบบวะ ลองซิเดี๋ยว เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ กลับสู่สถานะไข่ปุ๊บแล้วก็จะมีใช่ไหม อ่ะ ปึ๊บแล้วก็ yummy meat หนึ่งร้อยอันแล้วก็ cooking bat นะฮะ อ่ะผมมีละผมมีร้อยยี่สิบเอ็ดอันแล้วก็ มี yummy meat หนึ่งร้อยอันนะครับผมอ่ะลองดูดิมันคืออะไร ปึ๊บ เติบโต ว้าวได้แล้วเสร็จแล้ว อ่ะ เสร็จแล้วผมได้แล้วนะครับผมก็คือตัว skeleton egg เดี๋ยวเราจะไปเปิดตัวไข่ skeleton egg กันแล้วก่อน ต้องไปซื้อ ที่ฟักไข่ก่อนผมไปซื้อที่ฟักไข่ก่อน อ่ะโอเคครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่เมืองพอเตล่านะครับเดี๋ยวจะไปซื้อไอตัว ที่ฟักไข่กันฟักไข่ตัว skeleton นี่ไข่ใบนี้ คิวเพ skeleton อยู่ข้างในนะครับผมไปไปซื้อกัน อ่ะ ไปไปไป คนขายอ่าคนขายที่ฟักไข่นะครับผมจะอยู่ตรงนี้ อ่าพิกัดประมาณ นี่นี่คนนี้เสื้อฟ้าเนี่ยพิกัดประมาณที่สองหนึ่งเจ็ดสองหนึ่งหนึ่งนะครับผมอ่ะ ซื้อเขานะผมหนึ่งหมื่นนะ ปึ๊บอ่ะซื้อ มาดูกัน เป็นตัวอะไรเนี่ยจะเป็นตัวนี้นะครับผม มันกินอะไรวะ ให้หากัน อ่ามันกินอะไร yummy meat อ๋อโอเคโอเคครับตัวหมานี้จะกิน yummy meat นะซึ่ง ไอตัว yummy meat เนี่ยเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้อ่ะซึ่งตัว yummy meat นะครับผม คือมันต้องใช้หนึ่งร้อยอันใช่ไหมในการอ่าในการในการทำไอตัวเนี้ยไอตัว skeleton เนี่ยอ่ะ เราจะซื้อนะครับซื้อที่นี่เลยที่เดียวเลยครับผม yummy meat อ่าปึ๊บ ซื้อซื้อเท่าไหร่ดีวะสามสิบอ่ะโอ้โห โอเคซื้อไว้มาเลี้ยงไอตัวนี้นะฮะ อ่าให้อาหารทั้งหน่อย ผมก็ไม่ทราบว่า stat มันคืออะไรแต่ก็นั่นแหละ ก็มันก็เป็นตัวนี้ได้แหละเนี่ยเนี่ยเนี่ย อ่า ก็เอาสิ ก็มาบอกวิธีการทำนะครับผม ก็คือไอเทมชิ้นแรกใช่ไหมก็คือไอเทมที่ชื่อว่า
Memories of Gyo.
อันนั้นมันต้องการสองลูกใช่ไหมคือเราสามารถได้จากการทำ quest นะผมทำ quest มาได้สองอัน เออแล้วก็ตัว Yummy Meat ก็ซื้อจาก เอ็น พี ซี ที่ผมบอกนะครับผมอ่าส่วนคุกกี้คุกกี้ใช่ไหมก็ทำ quest รายวันนะครับผมมันได้วันละสามสิบถ้าผมจำไม่ผิดอะไอเนี่ยคุกกี้เนี่ยเออแล้วก็หรือไม่ก็ตีไอพวกไอตัวไอตัวแจ็คอะแจ็คแจ็คอะไอตัวฟักทองอะเออที่มันอยู่ตาม map ต่างๆนะครับผมอ่าก็มีโอกาส drop นะอ่าก็วันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับผมก็ขออภัยในความล่าช้านานไปหน่อยหายหน้านานไปหน่อยก็คือ นั่นแหละครับ อืม ก็รู้อยู่ว่าเกมเป็นยังไงนะ เออ ครับผมก็สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ